ห้องเช่าแถวหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง ขนาดกระทัดรัดน่าอยู่ เข้ามาแล้วเราจะเจอเตียงนอน ซึ่ง ลักษณะเตียง เขาจะทำเป็น พื้นปูนที่ก่อขึ้นมา ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่เหล็ก ดังนั้นเวลานอน เราก็จะไม่ได้ยินเสียงรบกวน ปกติถ้าเป็นเตียงไม้หรือเตียงเหล็ก เวลาเราขยับตัวจะมีเสียงเหล็กหรือเสียงไม้ตามธรรมชาติของเตียง แต่ที่นี่เป็นลักษณะใช้ปูนก่อขึ้นมา จึงมีความแน่นหนา และมีกระจกติดข้างฝา ส่วนโต๊ะและเก้าอี้ โต๊ะนั่งนั้นจะทำเป็นก่อปูนติดผนัง ซึ่งดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง และมีความแน่นหนาด้วยเอาไว้รับประทานอาหารได้ ด้านหลังจะมีผ้าม่าน ปิดตรงหน้าต่างไว้ มีทีวี หน้าต่างนี้สามารถเลื่อนเปิดได้ แต่ห้องนี้ไม่มีระเบียง สำหรับไว้เช่าแบบรายวันจะเหมาะสม ไม่มีระเบียงแต่ว่า หน้าต่างสามารถเปิดได้และมีที่แขวนผ้าเพื่อตากผ้าด้านนอกได้ ก็ถือว่าไม่อึดอัด เพราะว่าหน้าต่างสามารถเปิดได้ ในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างน้ำชักโครกกระจกพร้อม และที่แขวนผ้าเช็ดตัว ครบครันทีเดียว พื้นปูกระเบื้องไว้อย่างสวยงาม ลักษณะโดยรอบค่อนข้างร่มรื่น ไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาด้านในห้อง อยู่ในที่ชุมชนก็จริง แต่ว่าคือไม่มีเสียงรบกวนเข้ามา ลักษณะค่อนข้างน่าอยู่ ด้านปลายเตียงจะเป็นที่วางทีวีแบบติดผนัง มีปลั๊กใช้สอยมากมาย พร้อมใช้งาน ทีวีก็จะมีจานดาวเทียม และมี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตให้ พัดลมติดข้างฝาพร้อมแอร์ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ และมีพัดลมดูดอากาศอยู่ข้างฝาผนังด้วย ในห้องนอนก็มีราวแขวนผ้าแบบนี้ สามารถแขวนได้มาก ลักษณะห้องของที่นี่จะมีหลายตึก ลูกค้าสามารถเลือกได้ ถ้าตึกไหนไม่ว่างเขาจะพาไปอีกตึกหนึ่ง ก็คือจะพาไปตึกต่างๆ ผ้าปูที่นอนก็สวย เตียงจะเป็นอย่างที่แจ้งไว้คือเป็นปูนก่อขึ้นมามีความแข็งแรง เตียงประมาณห้าฟุต ก็พอนอนสำหรับสองคนก็ยังพอ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ถ้าคนเดียวก็นอนอย่างสบาย ถ้าสองคนตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเบียดกันนิดนึง แต่ก็อบอุ่น เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำไปเลย ค่าเช่ามีทั้งรายเดือนรายวัน สามารถสอบถามกับทางเจ้าของได้ สีสันภายในห้องก็ตกแต่งแบบทันสมัยโมเดิร์น ไฟมีทั้งผนังมีทั้งข้างฝา หัวนอนมีปลั๊ก มีปลั๊ก มีสวิตช์ไฟพร้อม ด้านข้างนี้ก็ยังมีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟจัดเต็มมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาเช่าชั่วครั้งชั่วคราว เช่นเข้ามาสอบราชการ หรือเข้ามาสอบนักเรียนนักศึกษา สำหรับห้องรายวัน หรือมีธุระปะปังเข้ามาประชุมในกรุงเทพ ก็น่าอยู่เช่นเดียวกัน หรือสำหรับผู้ที่ต้องการเช่าเป็นรายเดือน ทางห้องเช่าก็มีเช่นเดียวกัน แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสรุปโดยรวมทั้งห้องจัดตกแต่งแบบโมเดิร์น น่าอยู่ทีเดียว อยู่หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง เข้าซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ ก็ได้ หรือถ้ากลางวันสามารถเดินทะลุเข้ามากลางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ออกมาด้านหลัง แล้วเดินอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้ว การสัญจรไปมาสะดวก มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ รถสองแถว เรื่องอาหารการกินนั้นมีร้านค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเซเว่นอยู่หลายจุด ย่านนี้เรื่องของกินไม่ต้องเป็นห่วง กินได้ทั้งวันทั้งคืน ถ้าท่านไม่อิ่ม ลงไปซื้อใหม่ได้ ถ้าสมมุติท่านเข้ามาใช้บริการแบบเช่ารายวัน ก็จะมีผ้าขนหนูมีสบู่บริการให้ ส่วนยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันท่านต้องนำมาเองด้านหลังหน้าต่างนี้เปิดได้เพื่อชมวิวทิวทัศน์โดยรวมห้องเช่าสะอาดสะอ้าน ดูทั้งตึกตั้งแต่เดินขึ้นมาก็คือ มีการทำความสะอาดไว้อย่างดี น่าอยู่ทีเดียว